<coughs> เจริญพร กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเอ้ย มาขยับก็มานั่งล้อมวงกันหน้ากองไฟนี่ อากาศมันกำลังเย็นสบาย วันนี้ลุงอินคนเก่าคนเดิมจะมาไขขานตำนานลี้ลับเรื่องจริงที่ยิ่งกว่านิยาย เรื่องราวของวิญญาณอาถรรพ์และกฎแห่งกรรมที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ใครทำดีผีคุ้มครอง แต่ใครคิดร้ายระวังเงาหัวไว้ให้จงดี ในรายการลุงอินเล่าตำนาน หลานเอ้ย เอ็งเคยสงสัยไหมว่าทำไมป่าผืนเล็กๆกลางทุ่งนาที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ถึงกลายเป็นสถานที่ที่คนทั้งประเทศต้องหลั่งไหลไปกราบไหว้ ป่าคำชะโนดหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวังนาคิน มันไม่ใช่แค่ป่าธรรมดา แต่มันคือเกาะลอยน้ำที่ธรรมชาติสร้างสรรค์มาอย่างน่าพิศวง หนึ่ง ภูมิศาสตร์แห่งความลับ ในทางวิทยาศาสตร์ ป่าคำชะโนดคือพรุหรือกอวัชพืชขนาดมหึมา ที่เกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์มานานนับพันปี จนกลายเป็นแผ่นดินลอยอยู่บนผิวน้ำ กินพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ ความมหัศจรรย์ของมันคือ ในอดีต เวลาหน้าฝนน้ำท่วมทุ่ง เกาะคำชะโนดไม่เคยจม มันจะลอยตัวสูงขึ้นตามระดับน้ำเหมือนแพขนาดยักษ์ แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างหนักๆเข้าไปเยอะ เกาะมันเลยเริ่มหนักอึ้ง จนบางปีน้ำท่วมถึงศาลปู่ศรีสุโธก็มี นี่แหละมนุษย์เราไปฝืนธรรมชาติจนเสียสมดุล และที่เองเห็นต้นไม้สูงๆชะลูดนั่นน่ะ เขาเรียกว่าต้นชะโนด มันเป็นต้นไม้ประหลาด ลูกผสมระหว่างต้นตาล บวกต้นมะพร้าว บวกต้นหมาก มีที่เดียวในโลกก็ว่าได้ ที่มันขึ้นเบียดเสียดกันเป็นพันๆต้นแบบนี้ ใบมันเหมือนตาล ลำต้นเหมือนมะพร้าว ลูกเหมือนหมาก เวลาลมพัดยอดมันสีกัน เสียงจะดังเอียดอาด เหมือนเสียงคนร้องโหยหวนในป่าลึก ฟังแล้วขนลุกพิลึก สอง ตำนานพญานาคผู้สร้างแม่น้ำโขง แต่ถ้าเองถามในมุมความเชื่อ ที่นี่คือประตูเมืองบาดาล คนเฒ่าคนแก่เล่าสืบต่อกันมาว่า พญาศรีสุโธนาคราช ท่านเป็นผู้ขุดแม่น้ำโขงแข่งกับพญาสุวรรณนาค พอขุดเสร็จท่านก็ไปขอรางวัลจากพระอินทร์ ขอให้มีทางขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับโลกมนุษย์สามแห่ง หนึ่งในนั้นคือที่คำชะโนดแห่งนี้แหละ ท่านใช้ที่นี่เป็นจุดเชื่อมต่อ วันดีคืนดีท่านจะจำแลงกายเป็นมนุษย์ แต่งชุดขาวเดินขึ้นมาจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กลางป่า เพื่อมารักษาศีลหรือมาดูโลกมนุษย์ แต่ตำนานที่ทำให้คำชะโนดดังระเบิดไปทั่วประเทศจนกลายเป็นหนังโรง มันเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สองพันห้า ร้อยสามสิบสอง ตำนานผีจ้างหนัง เอ็งตั้งใจฟังนะ นี่คือบันทึกประวัติศาสตร์ที่คนอุดรไม่มีวันลืม สาม คืนสยองแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ วันนั้นมีชายลึกลับชื่อจำปาคำแก้วไปว่าจ้างบริษัทหนังเร่ชื่อดังแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ของเฮียเบิ้มให้ไปฉายหนังแก้บนที่หมู่บ้านวังทอง ค่าจ้าง สี่พัน บาท ให้ฉายสี่เรื่อง แต่มีข้อแม้แปลกๆว่าต้องฉายให้จบก่อนตีสี่และต้องรีบเก็บของออกจากพื้นที่ก่อนฟ้าสาง ห้ามหันหลังกลับมามองเด็ดขาด ทีมงานหน่วยหนังขับรถเข้าไป ทางเข้ามันทุลักทุละเมาเป็นป่ารกทึบ พอไปถึงจุดฉายมันเป็นลานโล่งๆเงียบกริบ ไม่มีร้านขายลูกชิ้น ไม่มีคนเดินพลุกพล่านเหมือนงานวัดทั่วไป พอหนังเริ่มฉายตอนสามทุ่ม จู่ๆก็มีคนเดินออกมาจากความมืดเยอะมากเต็มลานเลย แต่ที่แปลกคือผู้หญิงนุ่งขาว ผู้ชายนุ่งดำ พวกเขานั่งแยกฝั่งกันชัดเจน นั่งนิ่งเหมือนหุ่นยนต์ ตาจ้องไปที่จอหนัง ฉายหนังตลกก็ไม่มีใครขำ ฉายหนังบู้ก็ไม่มีใครเฮ เงียบจนได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟดังกระหึ่ม คนฉายหนังเริ่มใจคอไม่ดี จะเดินไปขายยาแก้ปวดก็ไม่มีใครสนใจ พอถึงตีสี่เป๊ะตามสัญญา ฝูงคนเหล่านั้นลุกขึ้นยืนพร้อมกัน แล้วเดินหายวูบเข้าไปในป่าดงชะโนด หายไปเหมือนควันไฟ ทีมงานรีบเก็บของโกยแนบ ขับรถออกมาจนถึงหมู่บ้านข้างนอกตอนเช้า ชาวบ้านถามว่าไปฉายที่ไหนมา พอบอกว่าฉายในดงคำชะโนด ชาวบ้านหน้าซีดเลย บอกว่าตรงนั้นมันป่าดงดิบ รถหนังคันเบ้อเริ่มจะเข้าไปได้ยังไง ไม่มีทาง พอกลับไปดูรอยล้อรถ ปรากฏว่ารอยล้อมันสิ้นสุดแค่ชายป่า แต่จอหนังไปตั้งอยู่กลางดงได้ยังไง จนป่านนี้ยังไม่มีใครตอบได้ นั่นคือวันที่โลกมนุษย์รับรู้ว่าเมืองบังบดมีอยู่จริง หนึ่ง แม่ค้าบายศรีกับลูกค้าปริศนา มีเรื่องเล่าของป้าคนหนึ่ง แกขายพานบายศรีพญานาคอยู่แถวทางเข้า วันนั้นเป็นวันพระใหญ่ คนแน่นเอียดตั้งแต่เช้ายันค่ำ แกขายดีจนของเกือบหมด พอตกดึกคนเริ่มซา แกกำลังจะเก็บร้าน จู่ๆก็มีผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่ง ผิวพรรณดีมาก ขาวผ่องเป็นยองใย แต่งตัวเรียบๆ ไม่ได้ใส่ชุดไทยนะ ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดานี่แหละ เดินเข้ามาที่หน้าร้าน แล้วชี้ไปที่พานบายศรีชุดใหญ่ที่สุด ราคาหลักพัน นางไม่พูดพร่ำทำเพลง ควักเงินแบงค์พันใบใหม่เอี่ยมยื่นให้ป้า แล้วบอกสั้นๆว่า เดี๋ยวหนูเอาไปวางเองจ้ะป้า ไม่ต้องทอนนะ ป้าแกก็ดีใจ รีบรับเงินใส่กระเป๋าคาดเอว แล้วหันไปหยิบของใส่ถุงให้ พอหันกลับมา อ้าว หายไปไหนแล้ว ผู้หญิงคนนั้นหายไปในพริบตาเดียว ทั้งที่ทางเดินมันโล่งโจ้ง มองไปสุดลูกหูลูกตาก็ไม่เห็นใคร ป้าแกก็คิดว่าสงสัยจะเดินไวก็ไม่ได้เอะใจอะไร กลับบ้านไปนอนกอดเงินมีความสุข รุ่งเช้าแกจะเอาเงินออกมานับเพื่อไปซื้อของเข้าร้าน พอกางกระเป๋าออกมา ว้าย ป้าแกร้องลั่นบ้าน แบงค์พันใบใหม่เอี่ยมเมื่อคืน มันกลายเป็นใบไม้แห้งสีน้ำตาลกรอบๆ เป็นใบของต้นไม้ป่าที่มีรอยตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะๆ คนเฒ่าคนแก่มามุงดูต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นั่นมันเงินผีบังบด ชาวเมืองลับแลเขามาอุดหนุน เขาไม่ได้โกงนะ เขาให้แล้ว แต่เงินตราของเขาพอมาอยู่โลกมนุษย์ มันก็คืนสภาพเป็นใบไม้ ป้าแกเลยต้องเอาใบไม้นั้นใส่พานบูชาขึ้นหิ้ง ถือว่าเป็นสิริมงคล หลังจากนั้นแกก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แต่แกไม่กล้ารับเงินตอนดึกๆอีกเลย สอง อาถรรพ์น้ำศักดิ์สิทธิ์และคนมือบอน ทีนี้มาเรื่องของคนมือบอนบ้าง ในป่าคำชะโนดจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำในบ่อนั้นใสแจ๋ว เย็นเจี๊ยบตลอดปี ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นน้ำทิพย์จากเมืองบาดาล เขามีกฎเหล็กว่าห้ามใส่รองเท้าเข้าไป และห้ามตักน้ำกลับบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต สมัยก่อนนะ มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมาจากต่างจังหวัด ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ แอบเอากรอกใส่ขวดพลาสติกกลับไป กะว่าจะเอาไปอวดเพื่อนหรือเอาไปลองของ ระหว่างทางขับรถกลับ พวกมันเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆในรถ เสียงเหมือนมีงูเลื้อยอยู่ใต้เบาะ คลืดคลาดฟู่ ทั้งๆที่รื้อค้นดูก็ไม่เจออะไร พอกลับถึงบ้านไอ้คนที่เป็นคนตักน้ำเริ่มมีอาการแปลกๆ ตัวร้อนจัดเหมือนไฟเผา แต่พอลูบตัวกลับเย็นเฉียบ ละเมอเพ้อพกเป็นภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่อง พ่อแม่ต้องรีบพาไปหาพระ หลวงพ่อทักคำแรกเลย ไปเอาของเขามาใช่ไหม เอาไปคืนเดี๋ยวนี้ เจ้าของเขาตามมาทวงถึงหัวบันไดบ้านแล้ว สุดท้ายต้องขับรถกลับไปที่อุดรกลางดึก เอาขวดน้ำไปเทคืนที่เดิม แล้วกราบขอขมา อาการป่วยถึงหายเป็นปลิดทิ้ง นี่แหละหลาน ของบางอย่างมันมีเจ้าของ อย่าไปหยิบฉวยซีซัว สาม ความรู้สึกเมื่อข้ามสะพาน เอ็งเคยเดินข้ามสะพานพญานาคที่ทอดยาวเข้าไปในเกาะไหม ลองสังเกตดูดีๆนะ วินาทีที่เท้าเอ็งก้าวพ้นสะพานปูน เหยียบลงบนพื้นดินเกาะคำชะโนด บรรยากาศมันเปลี่ยนทันที อากาศที่ร้อนตับแลบข้างนอก พอเข้ามาข้างในมันเย็นยะเยือกเหมือนเปิดแอร์ เสียงอื้ออึงของคนข้างนอกมันดูเบาบางลง ต้นชะโนดสูงเสียดฟ้า บังแสงแดดจนมืดครึ้ม รากต้นไม้ที่โผล่ขึ้นมาเหนือดินดูเหมือนงูยักษ์ที่นอนขดตัวอยู่นิ่งๆ บางคนที่มีเซนส์แรงๆ เดินเข้าไปแป๊บเดียวร้องไห้โฮออกมาไม่มีสาเหตุ หรือบางคนก็ขนลุกชันตลอดเวลาที่อยู่ในนั้น เพราะที่นั่นพลังงานมันหนาแน่นมาก หนาแน่นจนคนธรรมดาก็รู้สึกได้ หลานเอ้ย การจะไปเยือนดินแดนของพญานาคราช ผู้เป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่ว่าเอ็งจะขออะไรก็ได้ และไม่ใช่ว่าจะทำตัวอย่างไรก็ได้ ที่คำชะโนดเขามีจารีตที่คนเฒ่าคนแก่ถือกันมาเคร่งครัด หนึ่ง ห้ามใส่ชุดสีแดง เคยได้ยินเขาว่าไหมว่าพญานาคไม่ชอบสีแดง หรือสีแดงจะไปลบหลู่ท่าน จริงๆแล้วท่านไม่ได้เกลียดหรอก แต่สีแดงมันเป็นสีแห่งฤทธิเดชและความร้อนแรง การใส่สีแดงฉูดฉาดเข้าไปในสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือเขตสงฆ์มันดูไม่สำรวม และในทางตำนานสีแดงอาจจะไปกระตุ้นสัญชาตญาณนักล่าของบริวารนาคราชบางตน ทางที่ดีใส่สีขาวหรือสีสุภาพปลอดภัยที่สุดและดูเป็นผู้มีบุญ สอง อย่าหยิบอะไรติดมือกลับมา จำเรื่องแม่ค้าบายศรีได้ไหม ใบไม้ดินหินน้ำทุกอย่างในเกาะคำชะโนดถือเป็นสมบัติของปู่ศรีสุโธ ถ้าเอ็งเผลอหยิบติดกระเป๋ามา แม้แต่ใบไม้แห้งใบเดียว เอ็งอาจจะได้ยินเสียงคนเดินตามหลังเอ็งไปจนถึงบ้าน ถ้าอยากได้ของที่ระลึกให้เช่าบูชาวัตถุมงคลที่เขาจัดไว้ให้ข้างนอก อย่าไปลักของท่าน สาม ถอดรองเท้า ถอดหมวก ก่อนเหยียบลงบนเกาะต้องถอดรองเท้าและหมวก เพื่อให้เท้าของเราสัมผัสกับผืนดินศักดิ์สิทธิ์ เป็นการแสดงความนอบน้อมสูงสุด เชื่อกันว่ากระแสบารมีจากพื้นดินจะไหลผ่านฝ่าเท้าขึ้นมา ช่วยล้างอาถรรพ์และสิ่งไม่ดีออกจากตัวเราได้ ทีนี้ถ้าเอ็งไปถึงศาลเจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุมมา แล้วอยากจะขอพรเรื่องโชคลาภเรื่องการงาน ให้ตั้งจิตให้นิ่ง อย่าขอพร่ำเพรื่อ ให้ขอเรื่องที่จำเป็นที่สุดเรื่องเดียว แล้วสวดพระคาถานี้ จดไว้นะหลาน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพญาศรีสุโธนาคราชผู้บริสุทธิ์ ทุติยัมปิ ตายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ และขอกราบไหว้บูชาเจ้าย่าศรีเปทุมมานาคินีผู้บริสุทธิ์ เคล็ดลับคือเมื่อขอพรแล้วถ้าสำเร็จต้องรักษาสัจจะ บนบานอะไรไว้ต้องไปแก้ ห้ามผิดคำพูดเด็ดขาด พญานาคท่านถือสัจจะยิ่งกว่าชีวิต ถ้าเอ็งรักษาสัจจะท่านจะให้เอ็งรวยจนนับเงินไม่ทัน จบสิ้นกระบวนความมหากาพย์ป่าคำชะโนด จากเกาะลอยน้ำในตำนานสู่เรื่องเล่าผีจ้างหนัง จนถึงศรัทธาที่ยังมีลมหายใจ ลุงหวังว่าเรื่องเล่าคืนนี้จะเป็นแสงสว่างเล็กๆ ให้พวกเอ็ง คำชะโนดไม่ได้มีแค่เรื่องหวย แต่มันคือเครื่องเตือนใจว่า ธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์เสมอ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท หมั่นทำบุญสร้างกุศล นั่นแหละคือเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุด ดึกมากแล้วหลานเอ้ย <laughs> น้ำค้างลงจนหัวขาวโพลนไปหมด ไฟกองนี้ก็มอดลงจนเหลือแต่ขี้เถ้า ได้เวลาที่ลุงต้องแยกย้ายไปพักผ่อน พรุ่งนี้ลุงอาจจะพาเอ็งลงใต้ ไปฟังตำนานผีทวดจระเข้แห่งทะเลสาบสงขลา หรือจะขึ้นเหนือไปดูตำนานเวียงกุมกาม เมืองที่จมอยู่ใต้บาดาล รอติดตามตอนต่อไปนะ ถ้าเอ็งไม่อยากพลาดเรื่องเล่าขอบสนามแบบนี้ อย่าลืม กดติดตาม Subscribe ช่องลุงอินเล่าตำนานเอาไว้ กดไลค์ให้คลิปนี้เป็นค่ายาเส้นให้คนแก่ และกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเพื่อที่เอ็งจะได้ไม่พลาดที่นั่ง วี ไอ พี รอบกองไฟ คืนนี้ขอให้บารมีปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมา คุ้มครองลูกหลานของลุงทุกคนให้มั่งมีสีสุข นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ <laughs> ไปแล้วนะ <laughs>